ตุ๊กคอย คอยตุ๊กขอมือเก่งมากลูกเก่งมากโดดแต่มือโดดแต่มือเก่งมากโดดแต่มือเก่งมากหมอบลงตุ๊กหมอบลงให้ดีหมอบลงให้ดี โป้งตายโป้งตายดีลูกโป้งตายดีเก่งมากคอย คอย ลูกคอย คอย ลาเต้ขอมือ เก่งมาก ลาเต้โดดแต่มือเก่งมากเก่งมาก หมอบลงหมอบลงลาเต้หมอบลงเก่งมากลาเต้โป้งตายไม่ยอมตาย ตายตุ๊กโป้งตาย โป้งตายโป้งตายดีโป้งตายดีตายดีโป้งตายดีลูกเก่งมาก คอยคอยคอย คอย คอย คอยลุกขึ้นโดดแต่มือโดดเก่งมากกินดีๆโดดแต่มือเก่งมากกินดีๆกิน กินดีๆลูก เก่งมาก กินดีๆเก่งมากลูก อร่อยใหญ่เต้เต้ตุ๊กตุ๊ก